กระทรวงมหาดไทยร่วมกับภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนประเทศไทยยั่งยืนในการสัมมนาความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมนวัตกรรม Agriculture Solar Solution ที่ห้องประชุมราชบพิตรอาคารดำรงราชานุสรณ์กระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดการสัมมนาความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมนวัตกรรม Agriculture Solar Solution เพื่อโครงการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ สู่เป้าหมายความมั่นคงของมนุษย์และการพัฒนาที่ยั่งยืน ระหว่างกระทรวงมหาดไทย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง กลุ่มบริษัทอมาเรนโซ และมูลนิธิรักดินรักน้ำ โดยมีพระพิพัฒน์วชิโรภาส ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย พระมงคลวชิรากร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระปลัดสาธิตสุจินโน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอแหลมสิงห์เป็นต้นเข้าร่วม พร้อมกันนี้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล สมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนผู้แทนสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ผู้แทนองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมรับฟัง ทั้งนี้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวในงานว่า ทุกท่านที่ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืน โดยบูรณาการการทำงานร่วมกันด้วยกลไกองค์คาพยพในพื้นที่ ขับเคลื่อนนำนโยบายไปปฏิบัติ ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเปรียบเหมือนกับนายกรัฐมนตรีประจำจังหวัด มุ่งมั่นทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข ยึดเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติทั้ง 17 ข้อ ซึ่งได้ลงนามประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2565 ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวต่ออีกว่า สิ่งสำคัญของการสร้างความยั่งยืนคือความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องคือพลัง ฉะนั้นปัจจัยความสำเร็จอีกส่วนหนึ่งคือหุ้นส่วนการมีส่วนร่วม กระทรวงมหาดไทยมีหุ้นส่วนการมีส่วนร่วมที่เป็นพันธมิตรในการศึกษาและต่อยอดการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ โคกหนองนา ภายใต้การนำของภาคศาสนา ภาควิชาการ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ที่มีความใกล้ชิดกับกระทรวงมหาดไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งจะช่วยให้การพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนเป็นไปตามเป้าหมายร่วมกันได้
โดยเฉพาะพี่เหลนของผมนะฮะท่านหม่อมหลวงปนัดดา